สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคูเกียน วันนี้เราจะมาเล่นเอา ว่าเบลนะฮะ ผมก็ได้ไปเล่นเก็บเบลมาแล้วนะครับแล้วก็เลือกอาชีพมา เป็นอาชีพ นี่นะนักยิงไกลนะฮะ ก็ตามที่เห็นกันเลย ไป เล่นกันเลยดีกว่าครับ ผมจะเข้าเซิร์ฟของคนไทยนะฮะก็ล็อกอินเลย เพราะ ตอนนี้ก็นะฮะเวลา 8:46 เวลาของอัดก็38 วิ เดี๋ยวจะเป็นรถเลย ครับวันนี้คนคิดก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับผมก็เลยจะ ตอนนี้ ก็มีอะไรมากแล้วก็ แป๊บนึงนะก็ นี่นะส่วน quest นะฮะเดี๋ยวก็ journal ที่ journal ก็คือ อะไรกันเนี่ย ทำไมดูอะไรกันเนี่ย เนี่ยนะไปในทุ่งหญ้า ก็ ไม่ใหญ่ ก็ไปที่เขาไปกันเลย เดี๋ยวเข้าไป เนี่ยนะ ที่เห็น นะครับ เดี๋ยวก็เข้า ยิงไกลนะฮะ นักยิงไกลฮะ ไม่ได้ดำเนินเรื่องอะไรต่อเลยนะฮะไม่ได้ ผมก็อยู่ที่ชมนี่เลย โอเค กระโดดไปนะฮะ กิ่งไปเลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ลืม เกินความรุนแรง ไม่น่าละมึงอะปะ คุณจะไม่ ก็เหมือนเดิม ผมก็สองช่องของเรา เลย yeah
ถือว่าใช้ได้นะอาจารย์ โอเคแล้วอาจารย์ตีได้ไง
ไปเลยนะอาจจะรู้สึกเล็กนิดนึงนะครับเพราะเน็ตผมก็กาก นะฮะ โอ้โหเล็ก
คราวหน้าเนี่ยขอขับรถมาอีก นะครับแล้วก็ หาอะไรมาสนุกสนานกันไป มีเบอร์โทรมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับ
084-673-3461
มีไหมครับ
นึกเอาแล้วครับ
เบอร์เดียวไปเจอ
ทุ่งหญ้านะฮะ รายงานผล เย้เร็วอัพแล้ว มีเอเรียทุ่งหญ้ามาอีกแล้วนะฮะ
มึงไหมอ้าว มาแล้วเห็นมันมันอยู่คนเดียวเนี่ย
ต้องไปเก็บของนะรับของนะ ให้ภารกิจนี้เลยนะฮะ ไอ้เราทุ่งหญ้าไม่รู้จะส่งได้หรือยัง ส่งได้นะฮะผมไล่ตีไป10ตัวแล้ว นะฮะเดี๋ยวไปเองนะ ไม่ที่ผมจะได้จบนะฮะ เดี๋ยวกลับมา จะพาไปที่อาวุธนะฮะ นะฮะ รับภารกิจเลย ผมจะไปทำภารกิจเพื่อหาภารกิจ ก็ ภารกิจประจำวันนะไอออก40ตัว ก็ เดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าฮะ ไปสัปดาห์ก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อน โอ้เยอะจัง ผมนี่เครียดเลย
ไม่ว่าจะตัวใหญ่สักแค่ไหน พวกเขาก็ปราบลงอย่างง่ายดาย
นะฮะมาดูก่อนนะว่ามันมีอะไร ต้องไปติดพวกนี้นะซึ่งผมไม่รู้มันเป็นใครเหมือนกันนะฮะ เควสอารมณ์ความรู้สึกนะ
ได้ในสองหนุ่มปราบจระ
ยากูชแนล
คืนวันพฤหัสบดี
ต้องไป
ทางช่องสารคดีสัตว์น่ารู้ชื่อ
ข้างล่างลงมาจะ คุณจะแบ่งเขาสักหน่อยไหม ไปที่ emotion คำนับ emotion แล้วก็คำนับจ้ะ ก็บอกได้นะฮะ เราไปดูคุณลูเฟอร์ ตอนนี้ผมจะได้ไปก่อนนะครับผมเห็นมันเป็นที่ที่ ผมไม่การนี้แล้วฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นกับเขามา อัดให้ดูแล้วกันนะดูเวลาก่อนแป๊บนึง6 นาที ไปกันเลย เดี๋ยวไม่ใช่แค่นี้ แล้วผมก็ part แรกแล้วผมทำอะไรต่อนะฮะ ตกเวลเลยนะฮะตกเวล 4นะฮะก็ไม่น่าชนะ ชอบแหละนะฮะ แหลกนะฮะ มากไป แล้วก็ตรงนั้นนะที่จะไปตกปลานั้นนะฮะ ก็แค่นี้ในหนึ่งนะฮะมันน่าเป็น นี่คือตกปลาหมดก็ต้องเข้ามา เนาะ น่าจะ เราจะไปดูกันนะฮะว่าเราซื้อที่ ก็สี่มุมนี้เลยฮะ มันเหมือน มีร้านขายโพชั่นอยู่นะฮะ ก็ นี่ฮะก็ น่าจะใช่มั้งฮะ ขายของก่อนนะ ไปดูนะว่าเราจะขายอะไรได้มั่งนะฮะ ก็มีมีดนะฮะไม่ใช่แล้วนะฮะ ขายไปเลย เลยท็อปก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ ขายไป
ใน 24 ชั่วโมง
มีอีกอันหนึ่งก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ
จะมีคนหายออกจากบ้านมากกว่าแสนคน 2 ใน 3 คือเด็ก
แล้วก็ดักเจอร์
ที่มีอายุต่ำกว่า
ก็ไม่ใช่นะฮะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง
จากสถิติใน 1 ปี มีเด็กประมาณ 200 ถึง 500 คน ที่ครอบครัวกำลังตามหา 80%สามารถกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่ได้
ก็กลับมา
ส่วนอีก 20%ยังไม่ทราบชะตากรรม
จ้ะ
และมูลนิธิกระจกเงา
ก็นี้
ได้ช่วยตาม
สายเรือนะฮะไม่ใช่สายนั้นนะ
ที่สำคัญที่สุดคือแรงศักยภาพของเครือข่ายของสื่อ
สายที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ในการค้นหา
นี่ มีจ้ะ
ติดตาม แจ้งเบาะแส
ขับเลยนะฮะ
ส่งต่อข้อมูลเพื่อพาคนหายกลับคืนสู่ครอบครัว รวมทั้งสามารถบันทึกข้อมูล
โอเคแค่นี้ก็พอก่อน
และภาพของสมาชิกในครอบครัว
เราจะไป
เพื่อความสะดวกในการติดต่อหากมีกรณีรุนแรง
ภารกิจ เรือทุ่ง
วัดรอคอย
หญ้าของอีกอันหนึ่งนะฮะ
ต้องมีวันสิ้นสุด แม้ว่าจะทรงมีการค้าค้นหากล่าวว่า
ก็
ดาวน์โหลดของวิศนุได้แล้ว
ทีนะฮะก็คือมีที่เลยฮะ เพราะว่าวันนี้นะเขาเล่น กว่า30 นาทีนะฮะเก็บวิวนะฮะ ลืมซื้อยานะฮะ แป๊บนึงอะ ภารกิจที่ได้รับในไอเรือทุ่งหญ้านะ ที่เราจะได้รับนี่เรา
สนุกสุดขีดกับกิจกรรม
ต้องไปที่
ความสนุก
เขาเรียกว่าอะไรนะชั้น2นะ
ใจทุกคนทั้งเบนเทน วีนและแกรนพาแม็กซ์เหล่านินจาเต่าสุดเท่เจ้าฟองน้ำอารมณ์ดีสปอนจ์บ๊อบและร้องเพลงไปกับ B1 B2 กล้วยหอมจอมซน
ก็รอหน่อยนะ
ซีรีส์และรายการ
หน้าจอคุณไม่ได้ดับนะฮะ
พร้อมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ในครั้งต่อไป
แต่เป็น เน็ต กากนะฮะ
ที่เดียว
เกินไปก็เข้าใจด้วยนะ เด็กอายุ12นะ อย่าแคสอะไรมันแม่นขนาดนั้น ขนาดยายยังมีผิดพลาด น่าจะเหมือนเด็กนะ เกมนี้นะฮะแคสได้เพราะ มีนะเบลิเฟอร์นะ เป็นแกนนำไม่ใช่แล้ว อุ้ยเจออ๋อนึกว่าจะหลอยไก่ นี่นะนี่คือ skill ครับพิง อ๋อนี่คืออะไรนะ กดค้างไว้นะ โอ้ ครับยิงไม่โดน หน่วยโจมตีระยะไกลนะ แล้วมันจะมี combo ของมันอีกหนึ่ง combo นะก็คือ แป๊บนึงนะ วิ่งเข้าไปครับ วิ่งใช้ท่านี้นะโจมตี ไกลนะวิ่งเข้าไปนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ให้ปาระเบิด ตูม ก็คันนะแล้วก็จะแหลกนะฮะ ยิง นะฮะ จากนั้นก็รอโหลดไปก่อนฮะตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึง นี่ฮะ ก็ต้องทำการสกัด แล้วก็ ยิงผมกลับตายด้วยนะ เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลย นี่หนึ่งคนนะ ค้างไว้ก็ได้นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเลือดผมจะหมดอีกแล้วนะ ก็ ให้ดูนะว่ามันไอเลเวล2ฮะ F2 หรือว่า 2F นะ ไม่ให้ดูก่อนครับ จะต้องซื้อยาใช่หรือไม่
มีวันหนึ่ง
สวัสดีครับก็มาต่อกันใน part 3นะฮะ
ก็จุดปกติแต่วันนั้นนะมัน
ต่อกันเลยนะฮะติดลมนะฮะอ๋อมันลงได้แค่ 15 วินะฮะ
ไม่ปกติ มัน ใช่ที่นอนก็ปกตินะลมก็ไม่มี
เอ้ย15 นาทีนะฮะก็
ไม่เป็นอะไร
สิ่งที่เราไม่ได้ทำตั้งแต่
พี่ไม่ได้กินข้าว
ช่วงกลางพานนะไม่ใช่หลินหุยนะฮะ ตก
เข้าห้องนอนอาบน้ำอะไร
ซื้อนะซื้อยานะ
ก็มานอนเล่น ปกติหัวเตียงก็จะอยู่
ยากู้คืนนะ
แต่อันเนี้ย เหมือนมันนอนตรงปลายเตียง เหมือนย้อน
ไม่มีฮะ
ใช่มันนอนเล่นอะ เล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้
ไม่มีนะฮะ
ใช่ แล้ว
ก็
ไปเขา
ซื้อ
มอง
ไปดูที่ skill นะ ยังไม่ได้ skill เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะ สดๆนะเอา
ประมาณตีสองตีสามแล้ว
เสียงหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะ
ก็คือไปทำบุญ
นี่ก็ไม่ใช่นะไปเทที่นะ
แล้วก็ นอนเล่นที่นอน
ไม่ใช่ไปที่ character แล้วนะฮะ
นอนหรือเปล่าไม่รู้แต่สักพักเห็นตรงขา ตอนนั้นก็ คือเนี่ยช่วงปลายเตียงอะพี่ห้องเช่าอ่ะมันแคบมากระหว่างปลายเตียงกับประตู
เนี่ยนะไว้แฟงนะ ต้อง
เราอ่ะมันเลยมองเห็น
ฝึกฝนชาร์จชูดนะฮะชาร์จชูดถึงเลเวล3นะฮะ
เราก็เลยแบบ ตอนนั้นไม่เคยคิดว่าเป็นผี
ก็ level up
หรืออะไรเลย โรคจิตแน่ๆเลยต้องมีโรคจิตแอบอยู่แล้วแน่ๆเลยพอดีว่าตอนนั้นก็
level up ไปนะฮะ
เออคิดว่าตัวเองแบบสวยที่สุดในตึกแล้วตอนนั้น ประมาณ
เนี่ยแล้วเราก็เจอ
ก็เลยแบบว่า
มาฝึก
หัวแอบอยู่แน่ๆเลย
ไวแฟงนะฮะ
ก็เลยกระโจนกระโดดไปที่เปิดประตูเลยเพื่อให้เจอเขาเลยอะ แบบ ไม่กลัวอะไรเงี้ย
ก็ฝึก skill เลยนะ
ใช่ ไม่ทันแน่นอน
เย้ นี่นะฮะแล้วตรงนี้ก็ต้องฝึกไวแฟงเลเวล3นะ ผมก็มีถึง 6,000 กันทีเดียวเชียว
ใช่กะว่าต้องเจอต้องเจอ
จะฝึกให้เวล3 ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ
แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็แบบไปดูตรงทางบันไดมันจะมีลิฟต์กับบันไดแล้วอยู่ติดลิฟต์เลยพี่
นี่นะครับ
แล้วตี 2ตี 3มันเงียบมากอย่างน้อยคนที่วิ่งหนีเราอะ เสียงรอยเท้าแล้วก็เสียงปิดประตูหนีเรา
ปอกแปะปอกแปะหรือไม่ก็เสียงลิฟต์ปิดหรืออะไร
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่คือเรารีบแบบไม่สามารถที่จะ
นี่นะ
control ได้ในการปิดประตู
ต้อง
ปิดแรงๆด้วยแต่ไม่
ก็ฝึกเลยนะฮะ ฝึกไป
รู้
เย่
เป็นคนที่แบบอยากรู้
วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆหน่อยนะมาฝึก
ไม่ค่อยกลัวอะไร
เพื่อน
แล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บเวลคืนมาดู
เขาแบบ
เก็บเวลคืนมาแล้วก็มาอัพ skill อีกนะฮะ
กลัวมันแบบ ต้องถือว่า คือมันต้องมาแอบดูแน่จริงก็ออกมาสิ ก็ท้าทายด้วย
ดูนะฮะ multi-shot นะฮะ
ก็มีคน หันมองตัวเอง
เราต้องมีไว้แข่งถึงเลเวล3ก็มีแล้วครับ
แต่ก็แบบกลับเข้าไปในห้องเสร็จก็เบาๆห้องห้องมองไม่เห็นห้อง
ความเร็ว multi-shot เลย เย้ กับ ที่บึกนะ
ใจอะ
เราสักเกต จากนี้ ไม่ใช้แล้วกันนะเพราะว่าเรา
มองแบบเวลาสายตาไอ้ช่องลมเห็น
จบนะครับก็นี่นะก็คือ เป็น skill ปกติของเรานะ
มองเห็นชัดมาก
ขาอย่างเดียว
แล้ว
เท้า
เป็นขาค่ะคือข้างนอกอาจจะต่ำกว่าข้างในห้อง
มันก็เลยเป็นทิศที่ทำให้เราเห็นได้กว้างขึ้น เพราะ พื้นข้างนอกมันต่ำกว่าพื้นในห้อง
เราจะใส่ shortcut ไปใน ที่3นะฮะ
ข้างนอก
ห้องต่างคนนั่งมองหน้ากัน
ก็กลัวพี่เพราะว่าสวดมนต์
ก็นี่นะ
เต็มเลย สวดมนต์
แล้ว
มากไม่ได้ทำบุญใหญ่ใหญ่มาก
นะฮะ ก็เราก็จะเอาอันนี้มาใส่
ครับแต่ก็ไม่ได้มาข้างใน
shortcut นะฮะ
ครับ
จะน้อย
กดผิดนะ กดผิดก็ใส่ shortcut อันที่2กันนะเป็น
คือสิ่งที่ถ้าเจอผมเนี่ยถ้า
เฟล
น่าจะเป็น
ผมก็ไม่ค่อยได้กิน นี่ก็คืออะไรวะ ไปก่อนนะ จริงๆลืม บอกว่าฝึกไปก่อนนะ ลืมนะทำให้มันรู้ว่าสามไปเลยก็ดี
ถ้าจะมาขอคนไม่ต้อง
ก็มาใส่นะฮะอย่างนี้นะฮะ แต่ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน ใช้ดีไหมใช่ไหม เราก็จะเอามาใส่ shortcut นะฮะ
คือข้างแบบนี้
ใส่ไป
เข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้น สุดท้ายก็ยังมีสติอยู่นะ
ของผมเสร็จแล้วนะครับ
สิ่งนี้คือเรื่องราวของ
กี่โมงแล้วบ่าย
ใช่
2:08 นาที
ทำบุญมาคนก็เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้บ้าง
ถ่ายไป5 นาทีเอง น่าจะพอใช้แบบนี้ แล้วคือ
เราก็มีสติ
มันก็แหลกขึ้นพอสมควรเลยนะ
น่าจะเป็นสมัยเรียนรอดอ
เรื่องมาคุณเปิดเรื่องมาเหมือนเพื่อนชายล้วนผม
ที่เขาชนไก่พี่
คนน่ะ
เขาชนไก่ของเอ็มเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ถ้าจะโดนก็คือเวลาเรานอนไงทีเนี้ยโรงไหนที่เฮียนสุดก็คือโรงเก้าแต่ทีเนี้ยเอ็มอ่ะ ดันได้นอนโรงที่เก้าพอดีและทีเนี้ยเอ็มอาบน้ำไม่ทันอยู่แล้วและเอ็มเป็นหัวหน้ากองด้วย
ผู้หญิงเขาให้อาบน้ำเหมือนกับผู้ชายไหมไม่หมายความว่าอาบน้ำเหมือนกัน
ไม่ห้องน้ำมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบขันมันลอยผ่านกันได้แต่มันเป็นห้องน้ำข้าง
ผมต้องถามคนไปเขาชนไก่มาจะรู้ครับว่า
ใช่แหละน่ากลัวทีเนี้ยเอ็มไงก็อาบไม่ทันหรอกเพราะว่า ก็เรียนอยู่แล้วทีเนี้ยเป็นหัวหน้ากองด้วยทีนี้ก็ต้องคอยดูคอย
ออกแล้ว มันเดิน เล่นแบบ
เพื่อนๆที่สนิทอะไรเงี้ยก็บอกว่า
ไม่ใช่เดินแบบ
ไปอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็โอเคพอถึงเวลาสักประมาณ
เป้า
4 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณเนี้ยประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยก็เริ่มแบบว่ารวมกองแล้วก็เข้าโรงนอนละทีเนี้ย
เนี่ยมันจะยิงไกลๆนะ ตึง แอโรดัตก็คือ
เอ็มก็เริ่มชวนเพื่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยไปอาบน้ำกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ชวนมันจะมีทอมด้วย
แอโรดัตก็คือ แอโรดัตคืออะไรอ่ะมันไม่รู้
แล้วก็มีผู้หญิงด้วยไปอาบด้วยกันแต่ทีเนี้ยคนที่สนิทกับเอ็มก็คือจะเป็นทอมไงก็เลยแบบว่าไปอาบน้ำด้วยกันทีนี้ก็ไปอาบทีเนี้ยตอนไปอาบน้ำเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยมันก็คือเป็นห้องน้ำที่แบบว่า น้ำขันเนี่ยมันจะแบบว่าลอยผ่านทุกห้องได้นึกออกไหมแต่ห้องน้ำก็คือจะกั้นไว้แต่ทีเนี้ยคนที่ไปกับเอ็มก่อนคือเป็นทอมแต่ทีเนี้ยเสร็จปุ๊บเอ็มก็บอกตะโกนเรียกเพื่อนว่าเฮ้ยขอแปรงสีฟันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยขอแปรงสีฟันหน่อยทีนี้มันก็ไม่ตอบเอ็มอะไรเงี้ยเอ็มก็
ช่องไว้
ทำไมไม่ตอบวะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ภาพแบบผ้าถุงมาก็เลยตกใจเฮ้ยทำไมทอมใช้ผ้าถุงด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เอะใจสงสัยมันแอบแน่เลยอะไรเงี้ย
เพื่อนเรา
เหมือนเพื่อนเราไม่ได้คิดอะไรก็เลยเฮ้ยทำไมมันใช้ผ้าถุงเอ็มก็ตะโกนบอกเฮ้ย
อือ
มึงเป็นทอมไงวะใช้ผ้าถุงด้วยมึงไม่ใช้เลยเสร็จปุ๊บเอ็มบอกมึงไม่ใช้เลยเงียบ <laughs>
อืม
ทีนี้เอ็มก็ไม่ได้ใช้ไงเอ็มก็เอะใจทำไม ก็ไม่ได้คิดอะไรเออมันคงเป็นผู้หญิงเหมือนเรานี่แหละอะไรเงี้ยก็เลยตะโกนเรียกเฮ้ยขอแปรงสีฟันหน่อยดิทีเนี้ยก็มีแต่ขันกับสบู่ลอยมา บางขันได้เลยค่ะไม่ใช่ห้องน้ำมันไหลเชี่ยวค่ะ ใช่ค่ะ
คือ skill อะไรนะใครรู้บอกผมด้วยนะ จะใช้ตัวผมนะฮะ เป็น combo ที่ดีนะฮะ
ใช่ ไม่มียาสีฟันมาแต่ ใช่มีแต่สบู่กับขันมาลอยมา เอ็มบอกว่า
ก็คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ฝากกดติดตาม
ห้องติดกันเลยห้องติดกันเลยแต่ทีเนี้ย